สิบ สถานที่ที่มีอากาศเย็นที่สุดในโลก โลกของเราคือดินแดนแห่งความสุดขั้ว ในขณะที่บางแห่งร้อนจนพื้นดินแทบหลอมละลาย ยังมีอีกหลายมุมของโลกที่หนาวเย็นจนความคิดเรื่องการอยู่อาศัยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลย อุณหภูมิในบางพื้นที่ลดต่ำจนสามารถแช่แข็งโลหะ หรือทำให้คาร์บอนไดออกไซด์แข็งตัวได้ในทันที ความหนาวที่ไม่ใช่แค่หนาวธรรมดา แต่เป็นหนาวที่ปิดประตูชีวิตแทบทุกอย่าง วันนี้จะพาเดินทางสู่ สิบ สถานที่ที่เย็นที่สุดในโลก จากยอดธารน้ำแข็งของแอนตาร์กติกา ไปจนถึงหมู่บ้านห่างไกลในไซบีเรีย พร้อมเกร็ดวิทยาศาสตร์เบื้องหลังความหนาว ดิ่งลึกถึงกระดูก ที่มนุษย์ไม่สามารถมองข้ามได้ หนึ่ง โดม F หรือโดมฟูจิ แอนตาร์กติกา สถานที่เย็นที่สุดที่เคยมีการวัด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบเก้าสิบสามจุดสอง องศาเซลเซียส โดยวัดจากดาวเทียมนาซาในปี สองพันสิบ ตั้งอยู่ที่ความสูงกว่า สามพันแปดร้อย เมตร บนแผ่นน้ำแข็งที่แห้งและหนาวที่สุดในโลก โดม F เป็นจุดที่ไม่มีผู้คนอาศัยอยู่ถาวร พื้นที่โดยรอบไม่มีพืช ไม่มีสัตว์ และไม่มีเสียงนอกจากเสียงลมพัดผ่านธารน้ำแข็งหนา เนื่องจากอากาศเบาบาง ความสูงจากระดับน้ำทะเล และท้องฟ้าที่ปลอดเมฆ ทำให้รังสีอินฟราเรดสามารถแผ่ออกจากพื้นผิว โดยไม่มีอะไรมาสะท้อนกลับ ทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง จนถึงระดับที่ยากจะจินตนาการ สอง สถานีวิจัยวอสต็อก แอนตาร์กติกา ขั้วเยือกแข็งของมนุษย์ โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบแปดสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียส ถูกบันทึกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ก่อตั้งโดยรัสเซีย สถานีวอสต็อกเป็นสถานีวิจัยที่ตั้งอยู่บนพื้นที่น้ำแข็งที่หนาที่สุดในโลก ความหนาของน้ำแข็งใต้สถานีมากกว่า สามพันเจ็ดร้อย เมตร และเบื้องล่างของน้ำแข็งนั้นคือทะเลสาบวอสต็อก ที่ถูกแช่แข็งมานานแล้วกว่า สิบห้า ล้านปี อุณหภูมิที่ต่ำมากเกิดจากการที่มีพื้นที่ห่างจากชายฝั่งทะเล ไม่มีความชื้นในอากาศ และมีแสงอาทิตย์เฉพาะช่วงฤดูร้อน ซึ่งยังไม่สามารถให้ความอบอุ่นได้มากพอ สาม โอมยาคอน รัสเซีย หมู่บ้านที่เย็นที่สุดบนโลก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบเจ็ดสิบเอ็ดจุดสอง องศาเซลเซียส บันทึกเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้ ร้อยยี่สิบสี่ ตั้งอยู่ในสาธารณรัฐซาฮา โอมยาคอนคือหมู่บ้านที่มีผู้คนอาศัยอยู่ถาวรซึ่งหนาวที่สุดในโลก ที่นี่มีโรงเรียน ร้านค้า และชุมชนที่ใช้ชีวิตได้แม้จะต้องเผชิญกับอุณหภูมิต่ำกว่าจุดเยือกแข็งถึงครึ่งปี หุบเขาลึกทำหน้าที่เป็นอ่างเก็บอากาศเย็นซึ่งลอยออกไปได้ยาก พื้นที่นี้ยังได้รับผลกระทบจากกระแสอากาศแถบขั้วโลกที่เคลื่อนตัวลงมา ทำให้อุณหภูมิลดต่ำอย่างต่อเนื่องในฤดูหนาว สี่ เวอร์คอยันส์ รัสเซีย เมืองสองขั้ว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบหกสิบเจ็ดจุดแปด องศาเซลเซียส เมืองนี้มีชื่อเสียงว่าหนาวที่สุดในฤดูหนาว ร้อนที่สุดในฤดูร้อน โดยอุณหภูมิในช่วงฤดูร้อนสามารถพุ่งสูงถึง สามสิบแปด องศาเซลเซียส ทำให้เวอร์คอยันส์กลายเป็นหนึ่งในสถานที่ที่มีความแปรปรวนของอุณหภูมิมากที่สุดในโลก ความแตกต่างระหว่างกลางวันและกลางคืน ความยาวของฤดูกาล รวมถึงภูมิประเทศที่เป็นแอ่งลึก ทำให้เมืองนี้ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์มากในฤดูร้อน และสูญเสียไปอย่างรวดเร็วในฤดูหนาว ห้า ยูเรกา แคนาดา สถานีที่หนาวที่สุดในอเมริกาเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบห้าสิบห้าจุดสาม องศาเซลเซียส ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเกาะเอลส์เมียร์ในแคนาดา ยูเรกาเป็นสถานีวิจัยที่มีการวัดอุณหภูมิและการสังเกตการสภาพอากาศตลอดทั้งปี พื้นที่โดยรอบปกคลุมด้วยหิมะตลอดทั้งปีเช่นกัน อุณหภูมิที่ต่ำอย่างถาวร เกิดจากความใกล้ชิดกับขั้วโลกเหนือ ประกอบกับพื้นที่ที่ขาดต้นไม้และทะเล ทำให้ไม่มีอะไรช่วยเก็บหรือปล่อยความร้อน หก โดมสี่ แอนตาร์กติกา ดินแดนของนักวิจัยยุโรป อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบแปดสิบสองจุดห้า องศาเซลเซียส สถานีคอนคอร์เดีย เป็นศูนย์วิจัยที่ร่วมกันระหว่างฝรั่งเศสและอิตาลี ใช้สำหรับศึกษาธารน้ำแข็ง บรรยากาศและระบบชีวภาพในสภาวะสุดขั้ว ที่นี่ไม่มีความชื้นและแสงแดดในฤดูหนาวไม่สามารถลอดผ่านชั้นบรรยากาศมาได้เลย ความเย็นของโดมสี่สามารถทำให้ระบบทางเดินหายใจของมนุษย์หยุดทำงาน หากไม่ป้องกันอย่างดี นักวิทยาศาสตร์ต้องฝึกฝนทั้งร่างกายและจิตใจก่อนที่จะเดินทางมาวิจัยที่นี่ เจ็ด เกาะกรีนแลนด์ตอนใน พรมแดนของลมหิมะ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ลบหกสิบเก้าจุดหก องศาเซลเซียส ที่สถานีคลิงเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด แม้กรีนแลนด์จะมีผู้อยู่อาศัย แต่พื้นที่ใจกลางของเกาะนั้นแทบไม่มีใครอยากย่างกราย อุณหภูมิหนาวจัดถึงขั้นที่น้ำแข็งไม่ละลายเลยตลอดปีแม้ในฤดูร้อน การสะท้อนของหิมะและน้ำแข็งช่วยสะท้อนรังสีความร้อนออกสู่ชั้นบรรยากาศ ทำให้พื้นที่นี้เย็นลงอย่างต่อเนื่องในฤดูหนาว แปด ไอซ์สเตชันไซบีเรีย รัสเซีย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ลบหกสิบห้าองศาเซลเซียส ที่ราบน้ำแข็งขนาดมหึมานี้ไม่มีเมือง ไม่มีถนน และไม่มีแม้กระทั่งชื่อในบางพื้นที่ รายงานการสำรวจที่นี่มักได้ผลลัพธ์ที่หนาวจัดเกินกว่ามาตรฐานเครื่องมือวัดธรรมดา พลังความเย็นจากแผ่นดินที่มีความลึกหลายร้อยเมตร และอากาศที่ไม่เคลื่อนไหว สร้างบรรยากาศที่ไม่มีการฟื้นตัวของความร้อนเลยตลอดฤดูหนาว เก้า มองโกเลียตอนใน ดินแดนของเงาเยือกเย็น โดยอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ลบห้าสิบแปดองศาเซลเซียส บริเวณที่ราบสูงของมองโกเลียมีภูมิประเทศแบบแห้งแล้ง และไม่มีแนวปะทะความร้อนจากตะวันตก ทำให้ฤดูหนาวกินระยะเวลานานหลายเดือน อุณหภูมิที่ลดลงเกิดจากลมที่พัดผ่านทุ่งหญ้ากว้างไกล ไม่มีสิ่งกีดขวาง พื้นดินที่แข็งตัวเป็นน้ำแข็งตลอดเวลา ไม่สามารถกักเก็บพลังงานความร้อนได้เลย สิบ ทะเลสาบไบคาลในฤดูหนาว แผ่นกระจกเยือกแข็งของไซบีเรีย โดยวัดอุณหภูมิต่ำสุดได้ที่ลบสี่สิบเจ็ดองศาเซลเซียส และวัดจากพื้นผิวน้ำ แม้จะเป็นแหล่งน้ำจืดขนาดใหญ่ที่สุดในโลก ทะเลสาบไบคาลก็ถูกแช่แข็งในฤดูหนาว จนสามารถเดินเรือหรือขับรถข้ามได้ ภายใต้พื้นน้ำที่แข็งลึกถึงกว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร เต็มไปด้วยระบบนิเวศเฉพาะถิ่นที่ทนทานต่ออุณหภูมิสุดขั้ว การแข็งตัวของทะเลสาบบ่งชี้ถึงความเย็นที่เสถียรตลอดฤดูหนาว หิมะที่ตกลงมาไม่สามารถที่จะละลายและกลับเข้าสู่วงจรน้ำตามธรรมชาติได้จนถึงฤดูใบไม้ผลิ สถานที่ที่หนาวที่สุดในโลกไม่ใช่แค่ตัวเลข แต่เป็นการทดสอบขีดจำกัดของธรรมชาติและมนุษย์ ที่เหล่านักวิทยาศาสตร์ นักสำรวจ และแม้แต่ผู้คนที่อาศัยอยู่ ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความหนาวไม่ใช่อุปสรรค แต่เป็นประตูบานใหม่สู่ความรู้ ความเข้าใจ และการอยู่ร่วมกับโลกอย่างลึกซึ้ง